สวัสดีครับทุกท่านวันนี้นะครับผมมีเคสหนักนะครับ ก็คือเป็นคราบสนิมที่มันติดอยู่กับชั้นวางของในห้องน้ำนะครับ ซึ่งปกติแล้วเราจะวางพวกแชมพูยาสระผมนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็จะมาใช้ตัวนี้กันเลยครับ น้ำยา อเนกประสงค์เมอริสสมาร์ทคลีนเนอร์นะครับ ซึ่งเขาเคลมว่าตัวนี้สามารถขจัดคราบสนิมได้นะครับ ผมวันนี้เราก็มาทดลองกันดูนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นคราบสนิมนะครับ บวกกับ อาจจะมีคราบเชื้อรานะครับ เราพยายามขัดหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ออกนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลองมาใช้น้ำยาอเนกประสงค์เมอริสสมาร์ทคลีนเนอร์ดูนะครับนี่นะครับ เวลาเราวางของนะครับ เป็นของพวกวางแชมพูนะครับยาสระผมนะครับ มันจะมีสนิมเกาะอยู่นะครับ แน่นอนครับถ้าเราถอดทิ้ง เราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับ ต้องไปซื้อใหม่มาเปลี่ยนบางครั้งเราต้องการแบบเดิมนะครับ ของในท้องตลาดก็จะไม่มีนะครับ วันนี้เราลองมาทำความสะอาดกันดูนะครับ เราก็เริ่มทำความสะอาดเลยครับฉีดนะครับ ครับ อันนี้นะครับคราบสนิมที่เกาะติดนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับมันยังไม่กินเข้าไปในเนื้อยังสามารถขัดออกได้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับคราบสนิมตรงนี้นะครับ ที่เกาะอยู่ออกนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับ มันกินเข้าไปในเนื้อเหล็กแล้วนะครับ อันนี้ ไม่สามารถขัดออกนะครับ ผมถ้ามันกินเข้าไปในเนื้อแล้วนะครับ ครับสรุปนะครับ จากที่ผมได้ใช้น้ำยาเมอริสสมาร์ทคลีนเนอร์ตัวนี้นะครับ น้ำยาอเนกประสงค์เนี่ยไปขัดชั้นวางของในห้องน้ำนะครับ ที่มีคราบสนิมนะครับ ก็ถือว่าถ้าสนิมยังไม่กัดเข้าเนื้อนะครับ เหล็กนะครับก็ขัดออก หรือมันเกาะเข้าเนื้อเราก็ขัดออกครับ ซึ่งตัวนี้นะครับปลอดภัยครับ ผมขัดอยู่ในห้องน้ำนะครับอบไม่มีพัดลมนะครับ ก็หอมนะครับ แล้วก็ปลอดภัย และผมเห็นนะครับผมไม่ได้ใช้ถุงมือคือนั่นหมายถึงว่าน้ำยาเรานั้นปลอดภัยไร้สารเคมี 100% นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ